สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับฮวงจุ้ยรับอรุณฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
มนุษย์นั้นมิใช่ผู้วิเศษที่จะต้องเป็นผู้ที่ทำอะไรถูกต้องเสมอ โดยไม่รู้จักคำว่าผิดพลาด แต่ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วรู้จักสำนึก รู้จักแก้ไขนั่นแหละเขาก็คือมนุษย์ผู้มีความประเสริฐยิ่ง
อืม
ครับอืม
เป็น บท คำสอนฮวงจุ้ยในใจที่ถือว่า คมมากแล้วก็ลึกซึ้งนะ
ครับ
เพราะว่าการที่จะต้องรู้สึกหรือสำนึกอะไรใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้ ทำกันได้ง่ายๆ หรือคิดกันได้ง่ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อ อืม อืมบางคนอาจจะสำนึกก็ได้แต่ไม่แก้ไข
อืม
อืม
ไม่ใช่ฉันปฏิเสธหรือเปล่าไม่
คือ สำนึกสำนึกอ่ะ คนเราอาจจะมีก็ได้ฉันสำนึกนะ
อืม
แต่ถามว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบเดิม สำนึกแต่ก็ทำเหมือนเดิมไม่ได้แก้ไขมันก็ไม่ ได้ประเสริฐนักหรอก
เออ จริงนะจริงคือ จะผิด มากผิดน้อยขนาดไหน
อืม
ถ้า ไม่สำนึก ก็ถือว่าแย่พออยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าสำนึก แต่
อ่า
ยังทำต่ออีกไม่แก้ไขยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอือหือ
ใช่ ใช่ อ่าใช่
อืม
บางคนสมมติถูกจับ ขอโทษครับสำนึกแล้วครับขอโทษสังคมสำนึกแล้ว
จ้ะ
แล้วพอปล่อยตัวมาเอาอีก
อื
อย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้สำนึกไปแล้ว
ม
แล้วพอปล่อยสู่สังคม มันเป็นแบบเดิม อืมมันมีให้เห็นอยู่ในสังคมปัจจุบันมันมีอยู่
หรือ หรือยัง
บางคนถึงแบบถึงขั้นแบบประหารเลยดีกว่าไหมมันจะได้จบจบไปอะไรอย่างนี้มันก็จะมีเรื่องราวพวกนี้ให้เราเห็นอยู่ ในโลกของเรา
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยคุณแตงท่านอาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์อ่ะ ไม่โทษคน
อืม
ว่าคนอ่ะเป็นคนดีหรือคนเลวยิ่งคนเลวเนี่ยจะไม่โทษเขาว่าเป็นคนเลวเป็นเพราะว่าฮวงจุ้ยชัยภูมิเคหสถานอะไรที่เขาอยู่อ่ะมันไม่ดีมันก็ต้องส่งผลให้คนคนนั้นไม่ดีด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาได้ย้ายออกจากชัยภูมินั้น
ครับ อืม
หรือไปอยู่บ้านที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยมากขึ้นมันอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้
ครับ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ใช่ อืมอืม
อันนั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงอะไรแบบไหน
อืมอืมอืม โอ้
เออแต่ก็เคยมีกรณีที่แบบ ที่แบบมีเรื่องแบบเนี้ย
อืมอืม
แล้วอาจารย์ก็เคยพูดกับทีมงานส่วนตัวนะว่าเออเนี่ยบ้านเขาเป็นอย่างนี้มันเลยทำให้นิสัยเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็เคยมี
อืม ค่ะ
อ่าอันนั้นเป็นการเขาเรียกอะไรโต้เถียงกันในทีมหมายถึงว่าอาจารย์ให้ความรู้กันในทีมเราเฉยๆ
อืม อืม
ไม่ได้ออกสู่สาธารณะให้คนอื่นได้ยินอันนั้นก็เป็นแค่นิดหน่อยส่วนหนึ่งของวิชาที่เออบ้านเขาเป็นอย่างนี้มันถึงมีนิสัยประมาณอย่างนี้อะไรแบบนั้นแล้วมัน อาจจะไปเจอสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรที่ ทำให้เขาเป็นแบบนั้นต่อไป
ก็มีสองประเภทแหละประเภทที่
อืม ใช่
เดิมดีมากเลยแล้วพอไป
ใช่
จะขยับขยายไปอยู่บ้านใหม่ปรากฏว่าพอย้ายไปอยู่ไม่ทันเท่าไหร่ก็กลายเป็นอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเป็นคนดีมากพอไปอยู่บ้านนี้กลับกลายเป็นคนเจ้าชู้
อืม ครับ อืม
ทำให้ครอบครัวแตกแยกไปเลยตั้งแต่ย้ายมา
อารมณ์หงุดหงิดอยู่บ้านไม่ได้หัวเสีย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อะไรเงี้ยหัวร้อนเร็วอะไรแบบนั้นเพราะว่าเราไปตรวจเราก็เคยเจอที่แบบแบบเรื่องราวแบบเนี้ยบอกเออเนี่ยแต่ก่อนเขาไม่เป็นคนอย่างนี้เลยนะคะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เราเคยเจอแล้วก็บอกเออเนี่ย
อ่ะ ก็มี ใช่
แฟนพี่ไม่เคยอยู่บ้านเลยอยู่บ้านนี้คนบอกอยู่ไม่ได้อารมณ์เสียตลอดทะเลาะกันตลอดไม่เหมือนบ้านเก่ามันก็จะออกมาบางนาแนวนี้
อ่า
มันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยโอ้มันส่งผลถึงลักษณะนิสัยใจคอของคนด้วยเรื่องฮวงจุ้ย
อืมหรือกระทั่งที่ย้ายไปอยู่ในบ้านฮวงจุ้ยที่ดีเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วมีการทำบ้านฮวงจุ้ยเสร็จปุ๊บกรณีนี้เราก็เคยเจอเช่นโหลูกเดิมดื้อมากหรือเกเรมากไม่เรียนพอย้ายมาขึ้นปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาขยันมากขึ้นกลายเป็นเด็กดีสงบเออก็มีอีกเหมือนกันใช
นะ อืม ครับ ใช่ ว่านอนสอนง่ายว่านอนสอ่นง่ายมีใช่ใช่เขาบอกเออ
อ่าเออเออนั่นแหละ
เออพูดแล้วมันรู้จักฟัง
อืม
ไม่เกเรเหมือนแต่ก่อนเออก็แปลกนะ
อืมอืม ใช่
แปลกเหมือนกัน
นี่แหละ
ขนาดเป็นบ้านหลังเดิมนะแต่อาจารย์แก้นู่นแก้นี่ให้ก็มี
ค่ะ
ก็มีอืม
เอออ่าก็
เนาะก็ดีครับ
นั่นแหละ
อืม
ทุกอย่างก็เป็นฮวงจุ้ยเป็นลมหายใจจริงๆอืมอะแล้ววันนี้ฮวงจุ้ยบนร่างกายน่าจะไม่เกี่ยวกับผู้ชายแล้วก็คงยากกับในช่วงสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม อืม ครับ
แต่ก็ให้รู้กันไว้แล้วกัน
อ๋อ
เมื่อไหร่ มันดีขึ้น ก็ลองทำดูคือผู้หญิงเนี่ย
ครับ
มันจะมีเสน่ห์หรือว่ามีพลังความรุ่งเรืองคือผู้หญิง ในทางฮวงจุ้ยเปรียบเทียบว่าเป็นหยินถูกต้องไหม
ใช่ฮะ
ผู้ชายเป็นหยาง
เป็นอย่างครับ
ทีเนี้ยความเป็นหยินเราไม่จำเป็นจะต้องทำตัวให้มันหยินเสมอไปบางครั้งเราแค่เพียงเพิ่มอะไรนิดหน่อยมันก็จะทำให้การที่เป็นหยินเนี่ยได้ปรับสมดุล
อืม
ให้มันดีขึ้นได้ก็คือการ
อืม
ทาลิปสติก
อืม
เออให้มีสีสันสักหน่อยบางคนก็บอกว่าจะถูกจะแพงก็เอาแดงไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
เออ เอามันสดชื่น
ไม่ไม่แดงไม่มีแรงทำงาน
อะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> บางทีเราเห็นเขาแต่งหน้าทาปากแล้วรู้สึกสดชื่นดีเหมือนกันนะกับท่าหน้ามาแบบโอ้โห
ไม่น่ามองนะพี่เออเรามองเราวัดตัวเองโอ้ผู้หญิงทาปากแดงเออดูเซ็กซี่ดูเอ้ยดูหน้าหน้ามองอะมันเด่นกว่าคนอื่นไงเออมันเด่นกว่าคนอื่น
ซีดซีดซีดเออ อ้า เออ มองแต่ บางทีก็มองแต่ปากเขาเลยใช่ไหมเวลาเขาพูดเออมันมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีมีเสน่ห์เออเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เอออันนี้เราไม่ได้เรามองแค่อะลองคิดถึงสมมุติเรายังมองเลย
อืม
แล้วเกิดพลังฮวงจุ้ยอะ มันก็จะพุ่งไปตรง คนนั้นถูกไหมฮะ
อืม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 
เออมันก็จะเหมือนเรียกพลังไป
อ่าก็เอาไว้รอเมื่อไหร่ถอดหน้ากากได้ก็กลับมาใช้ลิปสติกกันเนาะลองดู
อืม อ่าใช่ครับอันนี้สำหรับผู้หญิงนะถ้าเกิดผู้ชายคนไหนอยากจะทำก็ทำได้เหมือนกันถ้าไม่กลัว
จ้า
อืม
เอาตามนั้นอันนี้เป็นฮวงจุ้ยบนร่างกายให้
ทำได้ทำได้ เออ แต่ผู้ชายจริงๆมันหยางอยู่แล้วผู้ชายมันหยางอูยู่แล้วอย่างที่พี่ตาโตบอกเออถ้าเกิดทาลิปสติกมันก็หยางล้นเลยคราวนี้
ถ ก เออ
ล้นหนักเลยกับเพศอีกไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีอืม
ไม่เออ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 ต้องเอาให้เกิดความสมดุลเนาะ
ไม่ดี ใช่
โอเค
ใช่ครับอืมก็
ค่ะ
ถือว่าได้รับความรู้อีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับฮวงจุ้ยบนร่างกายเนาะ
อือฮึ
ก็หวังว่า เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้หญิงแหละอืมก็เอาไปใช้กัน อืมนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆ จากบ้านภูเขาเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ